มวยคู่ที่2มวยไทย7สีอาทิตย์นี้นะครับฝ่ายแดงมนพลามสิทธิเพชรฉลูกัน 17 ปีชนกับน็อตใหม่วออุรชา 17 ปีเท่ากันส่วนสูงถือว่าใกล้เคียงกันมากครับ164 165 เซนด้วยกันทั้งคู่ น้ำหนักปล่อยๆน้ำมนต์พระรามจะหนักกว่าเล็กน้อยครับ50 กิโลในขณะที่น็อตใหม่นั้นหนัก49 กิโลครับซึ่งเวทจะเล็กกว่าเล็กน้อยนะครับว่าแต่ว่ามนต์พระรามนั้นหยุดไปนานครับร่วม4 เดือน ในขณะที่น็อตใหม่นั้นก็ถือว่าต่อยอยู่สม่ำเสมอนะครับนะ ฟอร์มล่าสุดของมนต์พระรามก็นะครับ ชนะเพชร3นะครับแล้วก็มาผัดแพ้ชนะกับจิรวัตรสราชภูมิแล้วก็หยุดนานไปในขณะที่น็อตใหม่เองก็ชนะคะแนนขุนหารแพ้คะแนนเพชรพอใจก่อนหน้านู้นก็ไปชนะคะแนนกับสิงห์ทองน้อย ฝ่ายแดงนะครับมนต์พระรามถือว่าอาวุธหลากหลายหนักแรงเดินบทเดินเบียดปอดใหญ่ปลายแรงเป็นมวยที่แซงทางโค้งได้เป็นประจำในขณะที่น็อตใหม่นั้นก็ถือว่าเป็นมวยฝีมือเป็นมวยขวารวดเร็วเหลี่ยมเชิงดีเอาตัวรอดได้เก่งแล้วก็ถือว่าหายใจอยู่สม่ำเสมอดีกว่านะครับนะวันนี้มาเจอกันที่ช่อง7 3 ยกนั้นกินกันลำบากครับเพราะว่ามนต์พระรามเองก็อาวุธหนักแรงเดินบทเดินเบียดเร็วอาวุธหลากหลายออกเป็นชุดในขณะที่น็อตใหม่เองก็ถอยบังตั้งโต้ตั้งรับจับทางคอยประคองเกมหนาถอยบังนะครับเหลี่ยมเชิงดีอาวุธหลากหลายก็ถือว่าคู่นี้นะครับรักพี่เสียดายน้องแต่มองว่าน่าจะพลิกเกมไปที่น็อตใหม่ครับ
พิพากษามวยไทยเสียนนท์ล็อกสามชี้ตัวเด็ด กินให้เข็ดทั้งประเทศ